สวัสดีค่ะ Aum Haworthia นะคะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องการสเปรย์น้ำ เคลือบใบตอนเช้ากัน ไปเกี่ยวโดน <laughs> ก็คือไอ้ที่จะพูดนี่ก็คือหมายความว่าบางคนเห็นว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้ ผมรดน้ำต้นไม้ ถ้ารดตอนเช้าเนี่ย ทำไมถึงต้องพ่นที่ใบเขา หลายๆคนบอกทำไมไม่พ่นตอน ทำไมไม่รดตอนกลางคืน บางทีเรารดไปแล้วค่ะตอนกลางคืน เรา เราอยู่ เรารู้อยู่แล้วว่าไม้เนี่ย ปากใบมันเปิดกลางคืนใช่ไหม แต่ว่าตอนเช้าอ่ะ ตอนของอีกวันหนึ่งหรือของ ของอีกถัดไปอะค่ะ ยามเช้ามันก็จะมีแดดใช่ไหม ตกบ่ายอะ เราอยากให้ใบมันชุ่มชื่นที่เวลาโดนแดดจัดๆอะ อืม มันจะได้แบบเคลือบป้องกันแสงแดดไปในตัว แต่เราต้องรดแบบรุ่งเช้า แล้วก็ไม่ได้รดแบบมากมายอะไร แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำที่ขังตามยอดตามซอกซอกใบอะค่ะ ก็ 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 ก็ต้องเอาออกอะ คือถามเข้ามาแล้ว อืม ต้อง ต้องอธิบายแบบนี้ ไม่อยากพิมพ์เป็นคำพูดอะ เพราะว่าพิมพ์เป็นคำพูดก็บางคนก็ไม่เข้าใจ ก็เลยต้องบอกอธิบายแบบนี้ว่าที่เคลือบเนี่ยพอเช้าตรู่เนี่ย ตื่นเช้ามาก็ดูอากาศ บางทีอากาศก็ไม่ช่วยเนาะ เราของเราสมัยนี้ อย่างเงี้ย น้ำที่มันค้างเราก็หาตัวเป่าเป่าออก ตัวนี้ค่ะ หาซื้อเขาเรียกว่าที่ดูด ที่ดูดฝุ่น ที่ดูดฝุ่นของกล้องอะไรเงี้ย หา หาดูค่ะ ใน Lazada พวกอะไรก็มีขายค่ะ ลองพิมพ์หาดูเนาะ ก็จะเป่าพวกที่ตามซอกใบเนี่ย ออกให้หมด ก็จะเป็นการเคลือบใบ เราไม่ได้ เราไม่ได้จะทำให้ใบเหมือนคล้ายๆกับพ่นสารอาหารทางใบ เพราะไม้อบน้ำ อ่า อย่างฮาเวอร์เทียเนี่ยค่ะ ปากใบเขาเปิดช่วงค่ำๆไปแล้วใช่ไหม หรือเราจะพ่นพวกฆ่าเชื้อรา ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ย บางคนใช้สารก็พ่นไปตอนเย็นตอนค่ำ แต่เช้าๆมาผมก็จะสเปรย์น้ำหน่อย สเปรย์ดูยังไงก็ รดน้ำไปแล้วเมื่อวานก็เช้ามาก็มาพ่นสเปรย์น้ำเคลือบใบป้องกันแสงแดดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ต้องลองทำเนาะเพราะว่าถ้าไม่ลองก็จะไม่รู้ บอกไปบางทีก็ทำคำพูดอ่ะมันไม่เหมือนกับการกระทำที่เราทำเราต้องหัดสังเกตด้วยตัวเราเองด้วยค่ะ ลองค่ะอยากรู้อะไรทดลองนี่คือสไตล์อุ๋ม บางทีถ้าเป็นคำถามเดิมๆซ้ำๆค่ะลองไปดูในคลิปใน YouTube อุ๋มลงไว้ให้แล้วหากันนิดนึง art art หน่อยอุ๋มจะ art art นิดนึงแต่ว่า ก็สอนนะ สอนตามสไตล์ตัวเองเนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้เนาะโอเค